สวัสดีค่ะ วันนี้มากินตำหลวงพระบางกัน สั่งมาจากร้านแซ่บอีหลีนะคะ หอมมาก มันเป็นเส้นแบนๆอะ มันไม่ใช่เส้นแบบมะละกอเส้นขูดหรือเส้นสับ มันเป็นแบบว่าเส้นแบนๆอะ ขูดนั่นแหละ แต่ขูดแบบแบน เขามีน้องเซตผักมาให้ด้วยนะ น่าอีทสุด แคบหมูนะคะ โรยไปเลยค่ะ ผักเรา นี่เดี๋ยวให้ดูส้มตำ พวกแกดู ไม่รอช้า นี่นะ น้องเขาจะเป็นแบบเส้นแบบนี้ มันฉ่ำ ชิมคำแรก อร่อยชิบหาย โอ้ย โอ้ย แรงใจ จะบอกว่าแครอทแช่เย็นคือโคตร the best เหนียวจุ่ม นี่นะคะ อร่อยมาก นี่นะ
เส้นแบบฉ่ำๆ ไปกันต่อ จากลากันไปด้วยคำนี้ค่ะทุกคน อร่อยมาก